โค้งสุดท้าย ให้ก่อนออก 16 เมษายน 2568 ดูเลย สวัสดีครับ หวยดังงวดนี้มันไหมครับ วันนี้มาดูสูตรโค้งสุดท้ายให้ก่อนครับ สูตรตัวเลขนะครับมี2สูตรอย่างนี้ครับ สูตรที่1หลักหมื่นบวกหลักร้อย บวกหน่วยบนบวก3คงที่จากนั้นนำไปบวกอีก2แต้มครับ สูตรที่2 10ล่างบวกหน่วยล่าง2ครั้ง บวก9คงที่นำไปบวกอีก1แต้ม ไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลข พร้อมกันเลยครับ นำรางวัลที่1ครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์ 2568 558700ล่าง51มา คำนวณครับ หลักหมื่นครับเลข5หลักร้อยเลข7หน่วยบน0บวก3คงที่ รวมตัวเลขครับได้15ถ้าสุดท้ายตัวเดียว5บวกเพิ่มอีก2แต้ม ครับเป็น5และเลข7ต่อไปสูตรที่2 10ล่างเลข5หน่วยล่าง1 2ครั้ง บวก9ครับผมนี้ รวมตัวเลขได้16ตัวท้ายหลักหน่วย6บวกเพิ่ม1แต้มตามสูตร เป็น7ครับ จากนั้นเราจะนำเลขที่นะครับมาจับเรียง เป็นเลข56 57 76 77ครับ เลขงวดต่อมาออก377ล่าง50ครับเข้า77งวดที่1 ต่อไปครับงวดที่2รางวัลที่1งวดต่อมา8 4 7 3 7 7ล่าง50คำนวณต่อ หน่วยเลข4หลักร้อยเลข3หน่วยบนเลข7บวก3คงที่ รวมครับได้17ตัวท้ายตัวเดียว7บวกไป2แต้ม9ครับ ได้เลข7และเลข9คำนวณสูตรที่2 10ล่าง5ครับ หน่วยล่าง0 2ครั้ง และบวก9คงที่ รวมมาได้14ตัวท้ายเลข4บวกให้1แต้ม เป็น5ครับ74เลขที่ได้คือ75และ94 95ครับ งวดต่อมาครับเลขออก894ล่าง54ตรง94ครับ งวดที่2คำนวณตรวจสอบต่อครับในงวดที่3 818 894ล่าง54วันที่1มีนาคมนะครับคำนวณต่อ หลักหมื่น1หลักร้อยเลข8ครับ หน่วยบนเลข4บวก3คงที่ รวมได้เท่ากับ16ครับ หลักหน่วย6บวกเพิ่มอีก2แต้ม เป็นเลข8ครับ ตัวที่2 10ล่างเลข5หน่วยล่างเลข4 2ครั้ง บวก9คงที่5บวก4บวก4บวก9เท่ากับ22ครับ จากตัวท้ายหลักหน่วยตัวเดียวได้2บวกอีก1แต้ม เลข3ครับ จับเรียงนะครับเป็นเลขที่ได้คือ6 2 6 3 8 2 8 3 เลขงวดต่อมาครับออก563ล่าง32เข้า63นี่ครับ ต่อไปครับงวดที่4งวดที่1 7 5 7 5 6 3ล่าง32จากวันที่16มีนาคมนะครับ หลักหมื่นเลข5หลักร้อย5ครับ หน่วยบนเลข3บวก3พอดี รวมได้16ตัวท้ายเลข6ครับ บวกไป2แต้ม เป็นเลข8ครับ ตัวที่2นะครับ10ล่างนะครับ หน่วยล่าง2 2ครั้ง และบวก9คงที่ รวมครับได้16ครับ ตัวท้าย6บวกให้1แต้ม เป็นเลข7เลขที่ได้6 6 6 7 8 6 8 7เลขที่ออกครับ งวดต่อมา6 8 7ล่าง3 6เข้า8 7งวดที่4นะครับ4งวดครับคำนวณ จากงวดที่ผ่านมานะครับได้ตรง เรานำสูตรนี้ไปคำนวณโค้งสุดท้ายในรอบนี้ครับ รางวัลที่1งวด1 เมษายน 2568 6 6 9 6 8 7ล่าง3 6หลักหมื่นเลข6หลักร้อยเลข6ครับ หน่วยบนเลข7และ3คงที่ รวมครับ6บวก6บวก7บวก3ได้22ตัวท้ายเลข2บวกไป2แต้ม เลข4ครับ ส่วนที่2 10ล่างเลข3หน่วยล่าง6 2ครั้ง และ9คงที่ครับ รวมตัวเลขครับ ได้เท่ากับ 24 หลักหน่วยเลข4โอเค1แต้ม ได้เลข5ครับ เป็นเลข 24 25 44 45 ประจำงวด 16 เมษายน 2568 สรุปกันอีกครั้งครับ โค้งสุดท้าย 24 25 44 45 16 เมษายน 2568 นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ